สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูหมิวสอนสุขอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูมีสาระน่ารู้ในเรื่องของการประถมพยาบาลนะคะ การประถมพยาบาลคืออะไรทำไปเพื่ออะไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ในสาระการเรียนรู้ของวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาเนื้อหาของอ่าสุขศึกษานั่นเองนะคะ เอาละค่ะไปดูกันเลยว่าการปฐมพยาบาลเนี่ยมันหมายถึงอะไรแล้วมันสำคัญยังไงนะคะ การปฐมพยาบาลเนี่ยนะคะ หมายถึงการที่เราเนี่ยช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ที่บาดเจ็บอย่างกระทันหัน หรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุต่างๆ นั่นเองนะคะ เพื่ออะไรเพื่อบรรเทาอาการการเจ็บป่วย หรือช่วยให้ลดอัตราอันตราย อัตราที่จะเสียชีวิตก่อนที่จะนำส่งแก่แพทย์ที่โรงพยาบาลนั่นเองนะคะ นี่คือความหมายของคำว่าการประถมพยาบาลนั่นเอง เอาละค่ะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของการปฐมพยาบาลเมื่อเด็กๆใช้ยาผิด หรือได้รับสารเคมีนะคะ หรือการปฐมพยาบาลเมื่อถูกสัตว์มีพิษกัดต่อยนะคะ ลูกนะ แล้วก็ต่อไปนะคะ นักเรียนจะได้เรียนการปฐมพยาบาลที่เกี่ยวกับ อาการบาดเจ็บที่เกิดจากการเล่นกีฬานั่นเองนะคะ ในวัยของนักเรียนทั้งสามอย่างเนี่ยต้องพึงระวังให้ดีนะคะ เราไปดูกันเลยว่าเราจะปฐมพยาบาลอย่างไรกันได้บ้าง เมื่อใช้ยาผิด หรือได้รับสารเคมีเข้าสู่ร่างกายหรือผิวหนังเนี่ย แล้วมันเกิดได้อย่างไรล่ะ มันเกิดได้จากการที่เราเนี่ยนะคะใช้ยาผิดประเภทผิดวิธีหรือใช้ผิดขนาดอ่าที่เราเรียนกันก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ในหลักการใช้ยาเนาะห้าถูกจำให้ขึ้นใจจำให้ดีนะ แต่วันนี้เราจะพูดในส่วนของการที่ใช้ผิด แล้วเกิดอันตรายเกิดและเราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านั้นอย่างไรนะคะ แล้วก็เกิดได้อย่างไรอีกก็คือใช้สารเคมีหรือน้ำยาทำความสะอาดภายในบ้านเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมลูก เช่นไฮเตอร์ แฟบใช่ไหมคะ หรือว่าน้ำยาต่างๆที่เป็นสารเคมีนั่นเองนะคะ หรือสบู่ยาสระผมอะไรก็ตามนะคะ อย่างไม่ระวังหรือนำมาใช้ผิดวิธีนั่นเองนะคะ หรือ ในขณะที่ใช้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุในการใช้สารเคมีต่างๆนะคะ อ่ะ ประการแรกเราจะไปเรียนในส่วนของสารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนอ่าแสดงว่ามันมีค่าความเป็นกรดที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมคะฤทธิ์กัดกร่อนสัญลักษณ์ของมันก็คือเจ้าหัวกะโหลกอ่าที่มีกระดูกไขว้กันใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็น สัญลักษณ์ที่แสดงให้ทราบว่าสารตัวนี้เป็นสารอันตรายถึงชีวิตได้นะคะ นั่นก็คือสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนั่นเอง เช่นอะไรบ้างเด็กๆดูรูปกันก่อนเลย คุ้นหน้าคุ้นตาไหมลูกอ่าขวดสีเหลืองๆฝาสีขาวนะคะ นั่นคืออะไรเอ่ยอ่าน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าไฮเตอร์ใช่ไหมลูก แล้วก็ขวดสีม่วงๆข้างๆก็คือน้ำยาล้างห้องน้ำใช่ไหมคะ เป็นไงคะ มีฤทธิ์กัดกร่อนใช่ไหมคะ ค่อนข้างสูงเลยเนาะ รวมถึงน้ำยาซักผ้า สบู่ น้ำยาสระผม หรือแม้กระทั่งน้ำยาต่างๆที่อยู่ภายในบ้านเด็กๆต้องพึงระวังให้ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยต้องเก็บให้พ้นจากมือเด็กน้อยใช่ไหมอาอาจจะเกิดอันตรายหรืออุบัติเหตุขณะที่ใช้สารตัวนั้นก็ได้นะคะแล้วถ้าได้รับสารนั้นแล้วจะทำอย่างไรดีอ่าไอ้พวกที่มีฤทธิ์กัดกร่อนทั้งหลายเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือห้ามอาเจียนออกมารู้ไหมคะทำไมว่าห้ามอาเจียนออกมา อ้าวการอาเจียนออกมาไม่ดีกว่าหรอจะได้ให้สารพิษที่ทันที่เข้าสู่ร่างกายเนี่ยออกมาให้เร็วที่สุดไม่ได้นะลูกนะห้ามอาเจียนเด็ดขาดเลยเพราะว่าไอ้เจ้าสารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนเนี่ยจะไปทำลายเนื้อเยื่อในอวัยวะส่วนต่างๆถ้าหนูอาเจียนมันออกมาแต่ทางที่ถูกต้องก็คือควรจิบนมอ่านมของเรานี่แหละเรื่อยๆนะคะนมเปล่าๆนมนมรสจืดอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จิบเรื่อยๆในปริมาณที่มากๆเพื่ออะไรเพราะว่านมเนี่ยนะคะจะช่วยให้พิษเนี่ยมันเจือจางลงนะคะแต่ถ้าเด็กๆเจอหรือพบเห็นผู้ที่ป่วยได้รับสารตัวนี้หมดสติลงแล้วห้ามให้ของเหลวหรือว่าน้ำเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเด็ดขาดเพราะว่าอะไรคะเพราะอาจจะทำให้เกิดอาการสำลักได้อาเจียนออกมาได้สารตัวนี้มันจะไปกัดกร่อนเนื้อเยื่อต่างๆได้นั่นเองนะคะที่สำคัญเลยอ่า ให้จิบนมเรื่อยๆแล้วประคองอาการไปนะคะที่สำคัญต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลให้ถึงมือคุณหมอให้เร็วที่สุดนั่นเองนะคะเพราะว่าคุณหมอก็จะมีวิธีในการรักษาขั้นตอนต่อไปที่ถูกต้องนั่นเองนะคะนี่คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นต่อไป เมื่อได้รับสารเคมีแต่ว่ามันไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนอะไรมากมายจะทำยังไงดีเช่นการทานยาผิดอ่าเคยทานไหมคะหรือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันจะทำให้มึนเมาใช่ไหมคะอ่ะสิ่งที่ควรปฐมพยาบาลดูแลตัวเองนะคะก็คือถ้ารีบทานเนี่ยนะคะถ้าถ้าเพิ่งทานเข้าไปเนี่ยให้รีบอาเจียนออกมาให้มากที่สุดเลยอ่ะเพราะมันไม่มีฤทธิ์กัดกร่อนใช่ไหมคะแต่ถ้ามันมีฤทธิ์กัดกร่อนห้ามอาเจียนใช่ไหมลูกหรือถ้าเราทานไอ้พวกนี้เข้าไปนานๆแล้วอ่ะก็ห้ามอาเจียนออกมาเนาะ สิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกอยากอาเจียนได้สิ่งแรกเลยใกล้ๆตัวน้ำเกลือใช่ไหมคะน้ำเกลือเข้มข้นเอาน้ำผสมกับเกลือแกงที่บ้านของเราก็ได้ในปริมาณที่ค่อนข้างเข้มข้นทานเข้าไปเพื่อที่จะช่วยให้ รู้สึกอยากอาเจียนออกมานั่นเองหรือสองน้ำปลาทั้งรสชาติความเค็มทั้งกลิ่นใช่ไหมลูกพอทานเข้าไปเยอะๆมันจะทำให้รู้สึกอยากอาเจียนหรือสามไข่ดิบนะคะเพื่อจะช่วยให้รู้สึกอยากอาเจียนออกมาและที่สำคัญเลยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตนะคะต่อไปเมื่อเด็กๆได้สัมผัสกับสารเคมีไม่ว่าจะเป็นการเข้าดวงตาเข้าปากเข้าหูหรือว่าจมูกของเราเนี่ยสูดดมเข้าไปหรือแม้กระทั่งการที่โดนสารเคมีสัมผัสที่ร่างกายผิวหนังเรานะคะเราจะทำอย่างไรได้บ้างสิ่งแรกเลยถ้าโดนผิวหนังโดนตาโดนปากอย่างเงี้ยให้รีบล้างด้วย น้ำที่สะอาดทันทีนะคะเปิดน้ำให้ไหลผ่านบริเวณที่โดนสารเคมีนะคะลูกอ่ะให้ได้มากที่สุดแล้วก็เปิดน้ำสะอาดให้มันไหลผ่านล้างพื้นผิวบริเวณนั้นของเรานะคะเพื่อลด สารเคมีมันจะไปกัดกร่อนผิวหนังของเรานะลูกนะหรือถ้าสวมชุดอยู่แล้วสารเคมีเนี่ยมันเปื้อนเลอะโดนเสื้อผ้าให้เด็กๆรีบถอดชุดถอดเสื้อผ้านั้นออกทันทีนะคะเพื่อไม่ให้สารเคมี กัดบริเวณผิวหนังของเราทำลายผิวหนังของเรานะคะหรือสาม ถ้าเราสูดดมเข้าไปเนี่ยให้รีบเราให้รีบพาตัวเองเนี่ยออกจากบริเวณนั้นให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็สูดอากาศที่บริสุทธิ์หรือถึงขั้นที่ผายปอดก็ได้อ่าหากหมดสตินะคะให้ผายปอดได้เลยแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลโดยเร็วใช่ไหมคะต่อไปนะคะหากเป็นแผลอ่าเป็นแผลที่ผิวหนังใช่ไหมลูกเราก็ต้องพิจารณาแผลเราก่อนว่าอ่าแผลไม่ลึกนะเราสามารถทำแผลได้ไหมปฐมพยาบาลด้วยตัวเองได้ไหมแต่ถ้าแผลที่เราเป็นเนี่ยค่อนข้างเยอะให้เด็กๆรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลในทันทีนะคะ ต่อไปการใช้การปฐมพยาบาลเมื่อแมลงสัตว์กัดต่อยใช่ไหมคะอะไรบ้างที่คุณครูบอกว่าเป็นสัตว์มีพิษเช่นเจ้าผึ้งใช่ไหมคะเจ้าตัวต่อตัวแตนต่างๆใช่ไหมหรือแม้อสรพิษเช่นตัวงูแมลงป่องอ่ากบเขียดปาดบางชนิดมีพิษใช่ไหมคะหรือเจ้าหนอนบางตัวใช่ไหมลูกอ่ะแล้วก็เต้าเจ้าตะขาบตะเข็บทั้งหลายกิ้งกือแล้วก็แมลงมุมนะคะนี่ก็คืออ่าแมลงสัตว์ที่เด็กๆอาจพบในบริเวณบ้านหรือที่พักอาศัยหรือที่โรงเรียนของตัวเองนะลูกนะต้องพึงระวังและจะทำอย่างไรดีเมื่อโดนแมลงต่อยเช่นผึ้งต่อยต่อต่อยแตนต่อยเนี่ยเด็กๆรู้จักเหล็กในของมันใช่ไหมคะอ่ะนี่รูปด้านล่างเด็กๆเห็นไหมคะมันจะเป็นเวลาที่โดนเหล็กในเนี่ย โดนฝังอยู่ที่ผิวหนังเราจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดบวมใช่ไหมคะให้เด็กๆเนี่ยรีบนำเหล็กในที่ติดอยู่ที่ผิวหนังของเราเวลาโดนต่อยเนี่ย ออกอย่างเร็วเลยโดยใช้สันมีดหรือบัตรพลาสติกเนี่ยนะคะขูดออกหรือเหรียญบาทก็ได้ขูดออกนะลูกนะแล้วก็ใช้สำลีชุบแอมโมเนียอ่าแอมโมเนียที่ไว้ดมเวลาที่จะเป็นลมใช่ไหมคะหรือน้ำเกลือเช็ดบริเวณที่โดนต่อยเพื่อลดอาการบวมนั่นเองนะคะหรือว่าลดความมีพิษของสารของแมลงต่างๆนั่นเองนะคะแล้วถ้ามีเลือดออกเนี่ยให้ใช้โพวิโดนไอโอดีนเนี่ยหรือเบตาดีนเนี่ยนะคะเช็ดบริเวณแผลด้วยเพื่อฆ่าเชื้อต่างๆนั่นเองนะคะ นี่คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเมื่อโดนผึ้งต่อยต่อต่อยแตนต่อยนะลูกนะต่อไปนะคะ เมื่อโดนสัตว์กัดต่อยอ่าให้ทำอย่างไรเช่นรูปแรกเลยโดนเจ้างูกัดที่มือใช่ไหมคะหรือบริเวณไหนก็ตามของร่างกายเนี่ยให้เด็กๆเนี่ยใช้เชือกอ่ารัด นะคะบริเวณเหนือแผลของบาดแผลนั้นอะให้เร็วที่สุดเพื่ออะไรเพื่อป้องกันเนี่ยพิษเข้าสู่หัวใจนั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็ต่อไปให้รีบนำตัวส่ง ให้ถึงมือแพทย์โดยเร็วที่สุดถ้าโดนตะขาบต่อเอ่อกัดใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องสังเกตให้ดีว่าเราโดนอะไรกัดแมลงอะไรจะได้ไปเล่าอาการให้คุณหมอถูก การรักษาจะได้ถูกต้องแม่นยำที่สุดนั่นเองนะคะ ถ้าโดนแมลงเช่นพวกตะขาบตะเข็บกัดอย่างเงี้ย ก็ให้รีบล้างบริเวณแผลที่โดนกัดด้วยสบู่นะคะ แล้วก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็ใช้พวกยาหม่องหรือว่าน้ำยาที่ช่วยลดอาการปวดบวมเนี่ยนะคะ ทุเลาอาการตัวเองไปก่อน แต่ทางที่ดีควรไปโรงพยาบาลนะลูกนะ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะแพ้เยอะแพ้มากแพ้น้อยใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปรูปตรงกลาง เด็กๆต้องเคยทุกคนอยู่แล้ว รูปโดนยุงกัด จำเป็นต้องใช้เชือกรัดไหม อ่า ไม่จำเป็นใช่ไหมลูก แค่ตบยุงออกใช่ไหมคะ ให้มันตายเนาะ มันจะได้ไม่เอาพาหะนำโรคของของเรา ถ้าเกิดเราเป็นโรค เอ่อ โรคไข้เลือดออกเนี่ย มันจะไม่ได้ไม่นำเชื้อโรคเนี่ยไปยังคนอื่นๆนะเองนะคะ แล้วก็ให้ทาแซมบักก็ได้ หรือยาหม่องก็ได้บริเวณที่โดนกัดนะคะ หรือโดนสุนัขกัดแมวกัดทำยังไงดี อ่า ถ้าเราโดนกัดใช่ไหมคะ ให้เราเนี่ย รีบล้างบริเวณบาดแผลที่โดนสุนัขกัดแมวกัดเนี่ยนะคะ ด้วยสบู่ฟอกไว้เลย ล้างล้างล้าง แล้วก็รีบไปโรงพยาบาล เพราะว่า อ่า พวกสัตว์พวกนี้มันจะมีโรคพิษสุนัขบ้าด้วยใช่ไหมคะ ต้องไปฉีดยา ต้องไปดูแลรักษาทำแผลให้สะอาดนั่นเองนะคะ ที่โรงพยาบาล ต่อไปการปฐมพยาบาลจากการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา เช่นอาการอะไรได้บ้าง เด็กๆเคยเป็นไหมคะ เป็นจ้ำ ฟกช้ำ สีม่วง สีเขียว สีแดงบริเวณร่างกาย เวลาเราหกล้ม อ่า หรือเป็นบาดแผลเลย หรือการที่เราปวดบริเวณกล้ามเนื้อภายในขาภายในกระดูกของเรา อ่า เช่น ดังรูปใช่ไหมคะ ล้มสเก็ตบอร์ดเป็นยังไงอะ เลือดออกเลยใช่ไหมคะ หรือว่า เอ่อ ขาพลิกแพลง หัวเข่าพลิกแพลงนั่นเองนะคะ อาการที่หนึ่งเลยก็คือเมื่อเรามีบาดแผลเลือดออกนะคะ เราจะทำอย่างไรดี มีสี่ขั้นตอนง่ายๆ เป็นภาพดังนี้ให้เด็กๆเข้าใจ เมื่อเป็นแผลก็ต้องล้างด้วยน้ำเกลือใช่ไหมลูก เอาน้ำเกลือล้างเช็ดบริเวณที่เป็นแผลตัวแผลของเรานะคะ แล้วก็ใส่ยาโพวิโดนไอโอดีนเนี่ยนะคะ ในการช่วยรักษาแผลสมานแผลให้หายได้เร็วนั่นเองนะคะ แล้วก็สี่ ใช้พลาสเตอร์ยาหรือผ้าก๊อซเนี่ยนะคะ ในการปิดปิดปากแผลเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปโดนแผลเราแล้วจะติดเชื้อเนาะ แล้วแอลกอฮอล์หายไปไหนล่ะ เด็กๆสงสัยไหม อ่า แอลกอฮอล์นะคะ เราจะไม่ใช้ในการเช็ดบาดแผลโดยตรง เพราะว่ามันมีฤทธิ์ที่ค่อนข้างรุนแรงในการกัดกร่อน มันจะทำลายเนื้อเยื่อโปรตีนผิวหนังของเรานะคะ แผลมันก็จะหายช้า เราจะใช้แอลกอฮอล์ก็ต่อเมื่อเช็ดบริเวณบาดแผลรอบบาดแผลเท่านั้น จะไม่เช็ดลงที่ตัวแผลของเรานะคะ จะเช็ดรอบบาดแผล เพราะแอลกอฮอล์เนี่ยสรรพคุณของมันก็คือช่วยฆ่าเชื้อทำความสะอาดใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไป เมื่อเราขาพลิกแพลง อ่าปวดขาหรือโดนโต๊ะทับโดนอะไรทับมาเด็กๆควรทำอย่างไรอันดับแรกเลยถ้ามันมีอาการปวดบวมใช่ไหมคะหรือเป็นแผลแผลแผลฟกช้ำเนาะเหมือนรูปข้างต้นที่ครูให้ดูเนี่ยเด็กๆควรต้องหนึ่งประคบเย็นรู้จักประคบเย็นไหมลูกไม่ว่าจะเป็นแผ่นเจลเย็นสีฟ้าดั่งในรูปหรือว่าเอาน้ำแข็งห่อกับผ้าเนี่ยนะคะเอามาประคบเย็นแล้วต้องทำตอนไหนควรทำทันทีหลังที่มีอาการเลยทำเมื่อเกิดใหม่ๆเลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกหลังจากที่เรา มีอาการบาดเจ็บนะคะประคบ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เรื่อยๆเลยนะคะ มันจะช่วยลดอาการที่เลือดออกใต้ผิวหนังของเรานั่นเองนะคะแล้วก็ลดอาการปวดบวมต่อไปเมื่อเลยเวลาไปมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงเป็นต้นไปแล้วให้เปลี่ยนจากการประคบเย็นเป็นการประคบร้อนโดยใช้ผ้าชุบน้ำร้อนหรือว่ากระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยนะคะประคบไว้ครั้งละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีวันละ สองถึงสาม ครั้งเพราะอะไร เพราะมันจะช่วยลดอาการปวดบวมแล้วก็คลายกล้ามเนื้อบริเวณที่เราบาดเจ็บนะคะความร้อนเนี่ยนะคะจะทำให้หลอดเลือดเส้นเลือดเนี่ยนะคะมันขยายตัวเลือดมันก็จะไหลเวียนได้ดีขึ้นอาการบวมต่างๆหรือกล้ามเนื้อต่างๆที่มันรู้สึกตึงอยู่มันก็จะค่อยๆคลายลงนั่นเองนะคะต่อไปเมื่อเราเป็นตะคริวอ่ะเคยเป็นไหมคะเป็นตะคริว แน่นอนว่าเด็กๆต้องเคยเป็นใช่ไหมคะมันจะรู้สึกเวลานั่งนานๆใช่ไหมหรือว่ายืนนานๆว่ายน้ำนานๆเนี่ยโอกาสที่จะเป็นตะคริวก็เกิดขึ้นได้ง่ายทำอย่างไรถ้าเป็นตะคริวต้องยืดขายืดแขนกล้ามเนื้อบริเวณที่เป็นตะคริวนั้นนะออกไปให้เหยียดตึงนะคะกล้ามเนื้อมันจะได้คลายตัวเพราะว่าการเป็นตะคริวเนี่ยเกิดจากการที่กล้ามเนื้อมันหดเกร็งกระทันหันใช่ไหมลูกอ่ะไม่ยืดขาเสร็จแล้วให้ใช้ยาแก้ปวดหรือว่ายานวดเนี่ยนะคะนวดคลึงเบาๆบริเวณที่เรารู้สึกเจ็บปวดเป็นตะคริวนะคะหรือเราจะใช้ประคบน้ำอุ่นก็ได้เอาผ้าชุบน้ำอุ่นนะคะแล้วก็ประคบบริเวณที่เรารู้สึกว่าเราเป็นตะคริวนะคะกล้ามเนื้อส่วนนั้นมันก็จะค่อยๆคลายตัวและเดี๋ยวมันก็จะหายอาการเป็นตะคริวหรือดื่มเครื่องดื่มเกลือแร่เพื่อทดแทนการขาดน้ำและก็เกลือแร่ของร่างกายนะคะหรือต่อไปสามารถทานยาแก้ปวดพวกพาราเซตามอลได้นั่นเองนะคะต่อไปเมื่อเจอคนเป็นลมอ่าถ้าเจอคนเป็นลมอย่างไรสิ่งแรกที่เราต้องมีเลยคือต้องมีสติใช่ไหมลูกสำรวจดูซิว่าเขายังหายใจปกติไหมมีบาดแผลตรงไหนไหมและที่สำคัญเลยต้องจัดท่านอนให้เขาหน่อยอ่าถ้าเขาเป็นลมอยู่พยายามให้วางขาเขาเนี่ยให้สูงกว่าหัวใจของเราประมาณสามสิบเซนนะคะยกปลายเท้าขึ้นหาอะไรก็ได้หนุนรองเท้าให้เขายกเท้าขึ้น กว่าหัวใจนะคะ แล้วก็ประการที่สองก็คือถ้าใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างรัดแน่นอยู่ หรือว่าติดกระดุมคอที่หายใจไม่ออกก็ให้คลายเสื้อผ้าคลายกระดุมคลายเข็มขัดออกให้หลวมนะคะ เพื่อให้สามารถหายใจได้คล่องตัวนั่นเอง แล้วก็ขอพื้นที่บริเวณตรงนั้นให้อากาศมันถ่ายเท ไม่ต้องเป็นไทยมุงนะลูกนะเช่นคนเป็นลมก็วิ่งไปมุงกันใหญ่เลย อากาศมันก็ยิ่งน้อยใช่ไหมคะ คนยิ่งเป็นลมอยู่เนาะเขาก็หายใจไม่ออกใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญเลย ถ้าพบเห็นคนเป็นลมหรือประสบอุบัติเหตุ สิ่งที่นักเรียนสามารถช่วยชีวิตหรือลดอัตราการเสียชีวิตเขาได้เนี่ย คือเราเป็นคนที่โทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า สายด่วนความปลอดภัยด้านสุขภาพใช่ไหมคะ หรือว่ารถ ambulance เนี่ย เพื่อจะจะมาช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างปลอดภัยได้นั่นเองนะคะ ทุกขั้นตอนที่ครูพูดมาสำคัญเท่ากันหมดเลย ไม่มีขั้นตอนไหนสำคัญมากน้อยกว่าสำคัญตรงที่ปฐมพยาบาลแล้วจะช่วยให้เด็กๆเนี่ยทุเลาอาการเจ็บป่วยแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ถึงมือคุณหมอรักษาได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆได้รับความรู้ในคลิปวิดีโอนี้แล้ว เด็กๆชอบมีความสุขนะคะ คุณครูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สาระความรู้ดีๆในรายวิชาสุขศึกษากับครูหมิวสอนสุขด้วยนะคะ เด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนสวัสดี